สวัสดีครับ ผมนายสุริยันวงศ์ศรีชูนะครับ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ดูแลพื้นที่ของตำบลนาคูนใหญ่นะครับอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม วันนี้ผมจะพามาดูการขุดโคกหนองนาครับ ของโครงการเกษตรพอเพียง ของบ้านในผู้ใหญ่อนุสรณ์ ศิริวุฒินะครับ มาชมกันเลยครับ วันนี้เรามาติดตาม การขุดของวันที่3นะครับเพราะขุดมาแล้ว2วันวันนี้วันที่3เรามาติดตามขุดแล้วก็มีทีมงานของนปต.อำเภอนาว่านำทีมโดย พัฒนาการอำเภอนาว่านะครับ แล้วก็
3 เส้น
ท่านนายช่างของตำบลนาว่านะครับ
โอ้ยยังบริตั้ง
มาช่วยในการวัดระดับ แล้วก็ทีมงานของนปต.
จากที่ตั้งอยู่เราลงอีก3 เส้นนะ
ที่กำลังจะ ทำการวัดระดับให้กับ ผู้รับเหมานะครับ หลังจากที่เราวัดระดับให้กับผู้รับเหมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว การขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นระดับสุดท้ายนะครับ ในการขุดบ่อกักเก็บน้ำนะครับ ระดับแรกก็จะเป็นความสูงกับ1.50 เมตรนะครับ ถ้าลึกลงไปก้นบ่อนะครับ ก็จะเป็นความลึกประมาณ4.50 เมตร บ่อนี้คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ บ่อแรก เพราะว่าผู้รับเหมาขุด2บ่อควบคู่กันไปนะครับ พรุ่งนี้บ่อนี้เสร็จก็จะขุดบ่อที่2ต่อให้เสร็จ พอเสร็จแปลงนี้ครับ จากนี้ไปทีมงานนพต.แล้วก็ทีมงานช่าง และ หัวหน้าพัฒนาการอำเภอนาว่านะครับ ก็จะพากันไปลงอีก1แปลง เพื่อจะเป็นการปักหลักหมุดนะครับ ปักหมุดออกแบบ ให้กับผู้รับเหมาได้รับรู้ว่าเขตแดนในการขุด ว่าจุดไหนจะต้องขุดยังไง ถ้าเราไม่ทำปักหมุดไว้ ผู้รับเหมาดูแบบเขาจะดูไม่ออกครับ แล้วก็เราต้องคอย ทีมงานจะต้องคอยควบคุมระดับความลึกความลาดชันนะครับ แล้วก็คอยดู การถมที่ว่าในแบบที่เราทำไว้นั้นว่ามันตรงกันหรือไม่นะครับ เชิญชมเลยครับ ครับต่อไปพามาดูนะครับ การถมโคกนะครับ จากที่เราขุดดินครับ มันจะมี เราตีตารางตีขอบเขตไปเลยครับ ในการขุดโคกหนองนา เราจะไม่ให้ดินออกนอกเขตที่เราพื้นที่3ไร่ คือจะต้องถมภายในพื้นที่3ไร่เท่านั้น ในการใช้รถ6ล้อรถดำนะครับ ในการทอยดินขึ้นมานะครับ เพราะการถมโคกนั้น จุดที่แมคโครมันเอื้อมไม่ถึงก็คือการทอยดินถมโคกเราจะต้องอาศัยในการทอยดินนะครับ ทีมงานวัดระดับนะครับ เวลาเราขุดเราจะทำเป็นตะพักก็คือ เราจะใช้ กล้องนะครับ วัดระดับความลึก เพื่อจะได้รู้ว่าหนึ่งตะพักจะลึกตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ทีมงานนปตครับขอมือหน่อย
การสนับสนุนช่างจากอบต.
อบต.
นาว่านะคะ
นาว่า
ซึ่งได้สนับสนุนดูแลในเรื่องของงาน โคกหนองนาในพื้นที่แปลงของ อำเภอนาว่านะคะ ที่เขาร่วมโครงการทุกแปลงนะคะ ในวันนี้เห็นน้องช่างได้เตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ มาช่วยในเรื่องของการวัดระดับเดี๋ยวให้น้องช่าง ได้แนะนำนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังหน่อย
สวัสดีครับ ผมจากช่างจากอบต.นาว่านะครับ ตำบลนาว่าคือเราจะมาให้ระดับทุกชั้นนะครับ เพราะว่าในแบบมันจะลึก เป็นพักแรก1.50 เมตร พักที่สองก็ลงไป4.50 เมตรนะครับ เราก็มาให้ระดับ แต่ละชั้นนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเราวางรอบวางแนววางดึงระดับดึงวงรอบ เป็นรูปสระเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มา ให้ระดับทุกชั้นนะครับ เพื่อจะได้ ตามสเปคนะครับ ตามบ่อ 10 เซน ลง